<laughs> ตอนนี้แหละน้องเฮ็ดเป็นแล้วอ่ะ แม่ปูก็ ผิดฮะ แม่ปูพี่ผิดเลยทำได้ <laughs> ไม่รับลูกศิษย์ค่ะ หลงไปคน <laughs> ว่าจะขึ้นแบตเตอรี่หมดละอุ้ย <laughs> ยายชม <laughs> แอดิเลก เพิ่ง4 โมงจะไปหาน้องแล้วเหรอ มันไม่ใช่เวลานี้ไม่ใช่เหรอที่โน่นถ่ายได้เหรอฝนไม่ตกเหรอไอ้ว่า พัทยาฝนตกไหมนี่ <laughs> เจ้าออกบ้านไม่ได้หรอกอเจ้า เก่งครับพี่เสมอ ก็เรียนรู้กันได้เนาะไอ้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเขาเรียกอะไรนะ บอกแม่เขาก็จะบอกว่าไอ้เนี่ยเหยียบหนามก่อน ให้ไอ้เหยียบหนามก่อน <laughs> เจ็บปวดตอนไหนเรามาบอกน้องๆตอนเนี้ยไอ้ กำลัง โอ้ยหลายขั้นตอนไอ้อะ เหมือนกับประตูป่ะ ประตูมาแขวนกระเป๋าปุ๊บแล้วก็มาขอหมายเลขบัญชีธนาคารหรือเปล่า แต่ของอ้าย เคยได้รับเงินเดือนมาแล้วเนาะ หรือปรากฏปี25นี่เนี่ยเพราะว่าไอ้ ก็ทำมาปี23เนาะ ช่องอ้ายมัน ครบรอบ2 ปีวันนั้นเนี่ยวันที่พูดหลายๆแล้วก็ดับปุ๊บมันนะ เหมือนกิ้วกิ้วหกเขมรลงมาปีนขึ้นใหม่ๆนะ อุ้ยอีสี่เลิฟนี่ <laughs> อีสี่เลิฟนี่ยากอีสี่เลิฟนี่ยากแท้ ยากแท้เนาะ <laughs> หม่อมแม่เขาบอกเขาจอดไว้แล้วเขาคงจะแหละ ไอ้ก็บอกคงจะจอดมั้งเพราะดวงตาไม่รู้ เพื่อนมีหลายเครื่องเพื่อนก็จะจอดเอาไว้แล้วเพื่อนก็จะเดินไปเนาะ โต้สอนแต่ลืมแล้วค่ะพี่อ้าย ก็จิ้มตรงรูปคน25 love ในนั้นน่ะ ในตัวไลฟ์ใน25ตัวอ่านใน26ไม่รู้ใครเอาไลฟ์ออก <laughs> งงมากมายเลย ตัวอ่าน26ตัวไลฟ์25 พี่โฉมยกมือ bye bye แล้ว น้องวีคนน่ารัก เนี่ยที่อายไปขอพรเนาะไปขอพรให้กับ ท่านเลขาเนาะ อ่านทัน อ่ะทำไมจะอ่านไม่ทัน <laughs> เก่งจัง ไปขอพรนี่ ไม่มีที่มา ถึงรู้ข่าวพอนั่นเสร็จรู้ข่าวก็ไปขอพรนะเพราะว่ามัน อ้ายกลัวมีอาการอะไรเนี่ยอาการข้างเคียง ผลของ ยา ที่เขาวางก่อนผ่าตัดนะเนาะ แล้วอย่าง ท่านเลขาเนาะร่างกายก็อ่อนแอนะ อ่อนแอหลายๆอย่างเนาะแล้วก็พยายาม หมุนเฉยเลยไหม